นี่ป้ายที่ตั้งอยู่หน้าวัด เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ก่อน ผู้คนเขาก็นิยมมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีกันนะ ทยอยกันมาเรื่อยๆ
เอาอันเดียวเอาอันเดียวก็พอ
เก้าดอกแปดสิบบาทธูปเทียนพร้อมกันคุณพี่
เอาเล็กอ่ะ เลือกได้เลย
เลือกได้เลยครับ
โอ้ย
ใส่ถุงไหมครับคุณพี่
ไม่อ่ะ
ใส่ถุงไหม
ไหนเขาไหว้กันตรงไหน
เนี่ยฮะเดินตามตามทางเลยครับเห็นไหมทางเข้าก็เดินไปเรื่อยๆเหมือนจะวนมาได้ใส่ใส่ถุงไหมครับ ลอง เลขธูปหยิบได้คุณพี่
อันนี้เอาไปปักเนี่ยเหรอ
อันนี้ไปจุดมันจะมีเป็นเลข
หมายถึงเอากลับบ้าน หรือตรงนี้
จุดจุดที่ที่เราไหว้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะมีเลขก็เหมือนกับว่าไปเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรไปขอซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ฮะ ขอบคุณนะครับ
วันนี้เราจะพามากราบท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีเนาะ ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนาะ เราก็ยังไม่เคยมาเนาะ นี่ทางเข้า เมื่อกี้เราถามที่ร้านดอกไม้เข้ามาปะ ไปข้างในกัน ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวามือเนาะ ก็จะเป็นอีกห้องโถงหนึ่งเนาะ เขาจัดวางข้าวของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก วันนี้เราไม่เคยมานะ แต่ได้ยินว่าคนเขานิยมมากราบไหว้ขอพร กับท้าวเวสสุวรรณเนาะ องค์ใหญ่เบ้อเร่อ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสักทีเนาะ นี่เดินไปเรื่อยๆ เดินพรมแดงเนาะ เขาปูพรมสีแดงเนาะ สีแดงนี่คนจีนเขาบอกว่าเป็นสีแห่งมงคลเนาะ ก็คงจะจริงนั่นแหละ ดูสิ คือมันรู้สึกอะว่าเออ งดงามมาก ออกสไตล์เหมือนคนจีนนี่ แล้วเลี้ยวขวาเนาะ แล้วก็จะเป็นอีกเหมือนห้องโถงใหญ่ๆ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลมากราบไหว้ไม่ขาดสายนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไป มันมีถึงสองล็อกเลยนะ อันนี้ล็อกแรกเนาะ เราว่าเราจะจุดธูปจุดเทียนตรงนี้ แต่คงจะเข้าไม่ถึงหรอกคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเลาะตรงนี้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ๆข้างหลังก็ได้เนาะ ตรงนี้คนเยอะ เราว่าจะจุดธูปจุดเทียนตรงนี้คงจะไม่จุดตรงนี้หรอก ตรงนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเข้าไปจุดข้างในเลย เดี๋ยวเราจะเดินเลาะตรงนี้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ข้างหลังดีกว่า ตรงนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินเลาะพาไปนะ เนี่ยเดินเลาะจากตรงนี้ไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายมือ ก็จะไปทะลุท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากๆ เราก็สอบถามมาจากร้านดอกไม้ที่หน้าวัดนั่นแหละ เพราะวัดนี้เรายังไม่เคยมาเนาะ เราก็มาวัดนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆไปทางซ้ายมืออะ เราจะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ เราถามเขามาเขาบอกว่าเดินเลาะไปแล้วเลี้ยวซ้าย เราหาทางออกไม่เจอนะเนี่ย โอ้ เจอแล้ว เมื่อกี้คนบังมองไม่เห็น นี่เดินเลาะไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ เมื่อกี้คนบังหาไม่เห็น มองทางออกไม่เห็น เราจะพาไปกราบ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เนาะ เดินไปสุดล็อกนี้แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะ นี่ดูสิผู้คนเข้ามากราบ ท้าวเวสสุวรรณกันคึกคักมากเนี่ย พากันใส่เสื้อสีสดๆเนาะ สีแดง รู้สึกว่าดอกกุหลาบก็จะสีแดง คนเขาก็นิยมใส่เสื้อผ้าสีแดง พรมก็ปูด้วยสีแดง สีแดงคือสีมงคลจริงๆนั่นแหละ ดูสิที่นี่มีแต่สีแดงๆ เสื้อผ้าก็มีแต่แจ่มๆสดใสนี่ ถึงจุดที่เขาบุเอ่อ มีเหรียญมีอะไรของท้าวเวสสุวรรณเนาะ เป็นของวัดโดยตรงเนาะ บางคนเขาก็เช่าไป นี่จุดนี้ที่ว่าท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ สีแดงเป็นสีแห่งมงคลเนาะ ดูสิ แดงไปหมดเลย สวยมาก ดูสิ ควันธูปขโมงโฉงเฉงเลยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่สีแดงมา เราใส่เสื้อคลุม เพราะเรา ขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะ ก็ต้องใส่เสื้อคลุม ผู้คนก็ยังหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร ท้าวเวสสุวรรณเนืองแน่นเลย เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกับเทียนแป๊บหนึ่งนะ เดินวนหาที่จุดเทียนกับธูปก่อนนะ
ถ่ายถ่ายตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวรอรอรอก็ได้นะเดี๋ยวเขาไปจุดนี้ก่อน
เราเจอแล้วที่จุดธูปจุดเทียนตรงนี้ เดินวนหาตั้งนาน เพราะเราก็ไม่เคยมาวัดนี้เนาะ แล้วเขามีธูปที่จุดออกมาแล้ว มีเลขด้วยนะ เดี๋ยวเราจะจุดดูซิว่าได้เลขอะไร แล้วก็ปักไว้ ไม่รู้จะลืมหรือเปล่า เราส่วนมากเราจะขี้ลืมเนาะ เพราะว่าร้านดอกไม้เขาก็ให้เรามาอันหนึ่ง ขอกราบท้าวเวสสุวรรณสักครู่นะคะ
ท่านสามารถที่จะไปโรยบริเวณรอบบ้านนะครับ ครับในการ สิ่งอัปมงคลได้เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านท่านด้วยนะครับ ส่วนใครที่ ร่วมบุญแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะข้างในก็จะมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะ สร้าง นะครับก็สามารถเดินไปทำได้ขอความขอความสำเร็จสมความปรารถนาได้ทุกท่านนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะ ก่อนนะครับเดินตรงมาก่อนอันนี้เป็นส่วนของการทำบุญนะครับ เป็นส่วนของการ
สาธุเป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยวเราจะเดินไปหาที่ปักธูปกับวางดอกไม้ก่อนนะ แล้วเราก็จะเดินทางไปวัดบางกุ้งต่อ วัดบางกุ้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนาะ ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนทีเนาะ เราก็อยากไปที่นี่นะ ที่นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่
พ่อมองกล้องหน่อย พ่อผู้ชายหล่อ
ตอนนี้เรากลับออกมาข้างนอกแล้วนะ เราจะไปต่อที่วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงคราม กำลังเดินไปที่รถ นี่ทางออก จอดรถไว้ไกลเหมือนกันนะ จอดไว้ทางเข้าโน่น เดินไปอีกไกลกว่าจะถึงรถ ดีใจที่ได้มานะ คนเขาก็หลั่งไหลกันมา ไม่ขาดสายนะ นี่ตอนนี้เราถึงรถแล้วนะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้ว ฝากติดตามช่องป้าชอบเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แชะภาพไว้เป็นที่ระลึก